จะนั่งกินข้าวเช้าให้สบายใจสักหน่อยอะมันไม่ได้ ไอ้ฟูอีกแล้ว อยากเข้าห้องแต่เข้าไม่ได้ ไม่ใช่ว่ากี้ล็อกห้องหรือไม่ให้เข้านะ แต่ไอ้หมอกนอนขวางประตูอยู่ แข็งเลยที่เนี้ยนั่งบ่นอยู่หน้าห้อง อยากเข้าแต่ก็กลัวเข้าทั้งๆที่ไอ้หมอกก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรนะ นอนรับอยู่ด้วยซ้ำเมนูเช้านี้ของกีก็ง่ายๆเลยข้าวเหนียวหมูทอดกับน้ำปูดำที่พ่อทำอร่อยมาก เออ ลืมไปทุกคนมีกากหมูด้วย แล้วกินข้าวเหนียวทีไรนะ เป็นแบบนี้ทุกที ช่วงนี้ก็กินข้าวเช้าคนเดียวเกือบทุกวันนะก็ฟิลไปโรงเรียนก็ไปทำงานจากกระเช้า ก็มีแต่ไอ้สามตัวนี่แหละที่อยู่เป็นเพื่อน แต่วันนี้ก็อยากจะนั่งกินคนเดียวสบายใจสักหน่อยไง นั่งกินเพลินๆดูโทรทัศน์กับกาแฟหนึ่งแก้วที่กินทีไรใจสั่นทุกที แต่ก็อยากจะกิน <laughs> ไอ้ฟูมันก็อยากจะเข้าห้องมาอยู่ใกล้ๆกีเหมือนไอ้หมอกไงทุกคน ก็คืออยากอ้อนอยากถูกรักนั่นแหละ นั่งกินยังไม่ทันอิ่มเลย ต้องมาหาไอ้ฟูว่าสงสารมันไงมันนั่งจ้องอยู่หน้าประตูก็บอกว่าไม่ต้องเข้าไปหรอกเดี๋ยวไอ้หมอกมันขู่ที่ไอ้หมอกมันเข้าไปในห้องมันไม่ได้ไปอ้อนหรือไปกวนนะทุกคน นอนข้างนอกยุงก็แมงวันกวน แค่แมงหวี่บินตอมจมูกมันยังสะดุ้งแล้วก็ลุกหนีเลยทุกคน ความรู้สึกเนี่ยไวกว่าสี่จี <laughs> บางทีนอนอยู่ดีๆอะลุกพึ่งวิ่งออกมาไม่มีสาเหตุแล้วก็วิ่งกลับไปนอนที่เดิม คืออะไรโดนตัวนิดเดียวก็ไม่ได้ ก็ให้มันมานอนในห้องด้วย แต่ไอ้ฟูไงมันไม่เข้าใจมันน่าจะเกิดจากความอิจฉาแหละกลัวกี้รักไอ้หมอกมากกว่าละมั้งคงคิดว่ากี้ให้ไอ้หมอกเข้าห้องได้ทุกวันฟูก็อยากจะเข้ามั่งอยากจะอยู่ใกล้ๆกี้ว่างั้นแหละและไอ้หยาไอ้หมอกมันไม่ได้เลิกไงวันนึงแทบจะไม่เดินออกจากบ้าน แต่ไอ้ฟูกับไอ้เมฆมันไม่ใช่บางครั้งวิ่งเล่นกันไปเหยียบขี้โคลนหลังบ้านมาเนี่ยแล้วใครจะอยากให้เข้าห้องแล้วพอกี้ไม่เปิดประตูให้มันเข้าห้องดูสินะทุกคนมันวิ่งไปฟ้องตาจ้าตาอยู่ในครัว วิ่งไปหาเขาแล้วก็พูดภาษามันอะแล้วคิดว่าตาจะฟังรู้เรื่องไหมนะฮะแล้วก็หันไปมองนะ ให้เหมือนให้ตาเดินมาดูว่าฟ้องว่ากี้ไม่ให้เข้าห้อง <laughs> เออ ให้เข้าก็ได้ก็สงสารแหละพอเข้ามาก็ดูสินะมันก็มาอ้อนอย่างนี้แหละแต่สายตาก็สำเลืองไปมองดูไอ้หมอกนะกลัวเขาแหละกลัวเขางับหัว อารมณ์ประมาณอะอย่าทำฟูนะอย่านะ เดี๋ยวฟูฟ้องตา แล้วอยู่เป็นด้วยนะทุกคนดูดูสายตา ขอแค่ได้อยู่ใกล้ๆฟูก็พอใจแล้ว